สวัสดีครับ นะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับผมนะผม kru chai อย่าลืมกดติดตามกดใจกดคอมเมนต์ด้วยนะครับผม นะวันนี้เราก็มาต้านกาแฟกันอีกครั้งนะครับนะสวัสดีย่ำบ่ายต้านกาแฟกันไหมครับผม นะวันนี้เนี่ย ที่ผมอยากจะเล่นกับเพื่อนๆนะครับนะเรื่องของ Affiliate Marketing นะครับเมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่อง Affiliate Marketing นะครับ จริงๆเนี่ยถามว่า Affiliate Marketing คืออะไรครับก็คือตัวกลางหรือตัวเชื่อม นะตัวเชื่อมของการค้าบนโลกออนไลน์ระหว่างเจ้าของสินค้ากับลูกค้านะครับจริงๆเนี่ยผมได้ศึกษาเรื่องนี้มาปีที่แล้วนะครับ ได้พบกับอาจารย์คนหนึ่งเนี่ยเก่งมากเลยนะครับ อาจารย์คนนั้นเนี่ยก็สร้างรายได้นี่เป็นชั่วโมงนะชั่วโมงเป็นหมื่นๆนะครับ นะศึกษาไปศึกษามานี่ผมว่าจะบัวเม็ดนะเรื่อง Affiliate Marketing นะครับ นะเพราะอาจารย์ก็แนะนำว่า จริงๆเนี่ย Affiliate นี่เราทำเองก็ได้นะครับ นะโดยเราเนี่ย ทำเป็นเว็บไซต์ขึ้นมาจากเว็บหนึ่งนะครับนะเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยเราก็ไปดิวสินค้ามาแล้วก็เอาสินค้าเนี่ยมาโพสต์ขายนำมาโปรโมทขายในเว็บไซต์ของเรานะครับ นะแล้วเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเข้ามา แต่ว่าตั้งนี้ตั้งนั้นเนี่ยในการดิวสินค้าการทำเว็บนี่ไม่ยากนะครับถ้าหากว่าคนที่จบคอมพิวเตอร์หรือจบโปรแกรมเมอร์นี่ไม่ยากเลย นะครับแต่ว่ายากตอนที่ว่าเราจะทำปลือดึงดูดลูกค้ามันปลือให้เข้ามาในเว็บไซต์ของเรามาซื้อสินค้าของเราให้มันมากๆอันนั้นคือยาก นะครับทำปลือเว็บเราดังในคนเข้ามาซื้อมากๆนะครับจริงๆเนี่ย Affiliate Marketing เนี่ยมันเกิดมาต้องร่ำปีในประเทศไทยหรือว่าหลายปีแล้วนะครับนะเพียงแต่คนยังไม่รู้จักอันนั้นคนที่สามารถสร้างรายได้จาก Affiliate ในวันนี้ก็ทำรายได้กันเป็นชั่วโมงนะก็มีรายได้มากเลยนะครับ นะอันนั้นบางคนนี่ก็อาจจะเรียกว่าเป็นPublisher ก็ได้หรือว่า Publisher หรือว่า Affiliate มันก็คือกันนะเป็นตัวกลางเชื่อมต่อระหว่างผู้ขายสินค้ากับลูกค้านะครับเดี๋ยวเรารับผลประโยชน์เป็นค่าคอมมิชชั่น นะครับนะอันนั้นผมศึกษาไปศึกษามานี่ก็คิดทำเองเหมือนกัน นะครับ ในการสร้างรายได้แบบ Affiliate Marketing นะแต่ศึกษาไปศึกษามานี่จะยากมากนะครับ นะคนบ้านเราในการสร้างรายได้ Affiliate ถ้าไม่เก่งคอมเนี่ยยาก นะหาสินค้าไม่เก่งก็ยาก นะแม่ค้าไม่น่าเชื่อถือก็ยาก นะครับนะบางที่เนี่ยพอเราต้องมาทำลิงก์เองในการโพสต์สินค้าเนี่ยพอเราโพสต์ไปแล้วปุ๊บให้เปื่อนมากดลิงก์สินค้าเราเลยเปื่อนก็ซื้อกับแม่ค้าได้เลย อันนั้นแม่ค้าไม่น่าเชื่อถือนี่ศูนย์ครับเว็บเราล่มแน่นอนเลย อันนั้นเรื่องของการทำ Affiliate Marketing แต่วันนี้เราไม่ต้องคิดเรื่องของเรื่องยากนะครับอีกแล้วนะครับมันมีเรื่องง่ายนะเพราะวันนี้มีบริษัทหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็ทำเป็น แพลตฟอร์ม Affiliate แทนเราแล้วนะครับเราไม่ต้องไปทำเว็บไซต์แล้วนะครับก็คือแพลตฟอร์ม shop genix นะครับถ้าพูดกันตามตรงนี้ในต่างประเทศเนี่ย ก็มี Affiliate แบบนี้นี่มานานแล้วไม่ว่าจะเป็นAmazon.com นะหรือ Agoda เนี่ยในต่างประเทศที่ก็ดังมากคนที่สร้างรายได้แบบ Affiliate นะครับมีรายได้มหาศาลเลย และวันนี้ shop genix เป็นแอปแรกในประเทศไทยนะครับที่เปิดโอกาสให้คนเนี่ยสามารถทำ Affiliate Marketing ได้ โดย shop genix เนี่ยจะทำการดิวสินค้ามาให้เราทุกอย่างเลย รวมทั้งดิวแอปเข้ามารวมตอนนี้มากกว่า25 26แอปแล้วนะครับ นะแล้วก็มีสินค้าเป็นล้านล้านรายการ เราไม่ต้องไปคิดถึงแอปไหนมาหรอกโอเค Shopee กับ Lazada นี่ Shopee กับ Lazada สองแอปนี้มีสินค้าเป็นล้านล้านรายการแล้วนะครับ ตามว่าวันนี้ เรามีโอกาสตั้งธุรกิจในมังครับแต่ว่าเรามีสินค้าอยู่ในมือเนี่ยเป็นล้านล้านรายการ ที่เราสามารถเอาไปโปรโมทในช่องทางไหนก็ได้ สามารถสร้างรายได้วันละเท่าไหร่ก็ได้เพื่อลองคิดเลย นะครับ นะอันนี้มันน่าตื่นเต้นมากในวันนี้เนี่ยมีคนสร้างรายได้ เยอะเลยกับ Affiliate ผ่านแอป shop genix นะครับ นะเปิดลองการมาศึกษาดูตัดสินใจนะครับการมาศึกษาการมาลงมือทำการมาพิสูจน์ตัวเอง แล้วเพื่อนจะรู้ว่าที่ผมแรงนี่มันจริงไหม นะครับการมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับอย่าลืมฝากติดตาม kru chai ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ